葉さえ今は蹴飛ばしてもっともっと何度だって前へ。失敗を繰り返し越えていく。
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันแล้วนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันเช่นเคย วันนี้ผมจะมารีวิว add on ซามูไรนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยนะ ซึ่งเมื่อเราโหลด add on มาแล้วมันจะมีอยู่ประมาณนี้นะ เออ ซึ่งผมจะบอกอะไรนะ คือในบริเวณช่องเก็บของนี้มันจะไม่มีนะ เออ ถ้าทุกคนอยากหาจริงอ่ะ ก็พิมพ์คำสั่งเลยครับ ว่า give sp แล้วก็อย่าลืมนะว่าพิมพ์ sa แล้วก็จุดสองจุด ซึ่งมันจะมีมาตามนี้เลยนะ ซึ่งผมจะไม่เสกนะ เพราะผมหยิบมาแล้ว ซึ่งมาดูชุดเกราะกันเลย คือชุดเกราะมันก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเราใส่แล้ว คือมันทำให้ผมนึกถึงเอ่อยุคโชกุนนะเออ ในมันจะทำให้ผมนึกถึงซามูไรแจ็คนะ เออ การ์ตูนนั่นแหละ เออ การ์ตูนซามูไรแจ็คนะ ถ้า ถ้าทุกคนเคยดูก็มาคอมเมนต์ด้วยนะ เออ คือกูไม่ คือกูไม่ค่อยดูอะ เออ ก็ต่อไปก็มาดูที่กระบองควงกันนะ เออ กระบองควงมันจะติดสถานะด้วยนะ ก็คือ เออ damage นะ เออ นี่คือกระบองควงนะ ทีนี้ก็ ก็มาเก็บกันได้เลยนะ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เวลาเราถึงมันจะเป็นแบบนี้ ก็ไปดูอันต่อไปกันเลย ก็ ดาบนั่นเองนะ เออ Fire Sword นะ มัน มันมีลูกเล่นด้วยนะ เออ มันจะสามารถกวักดาบออกมาได้นะ โดยแค่ทำการไปที่ช่องนี้เลยนะ ช่องคราฟสีช่องนี้ก็ ในเมื่อมีช่องคราฟสีช่องใช่ไหม ก็เอาไปนี้เลย มันก็จะเอามาเป็นแบบนี้นะ เออ นี่ใน นี่มันจะเป็น Fire Sword นะ คือมันจะมีลูกเล่นแบบนี้เลย เออ คือมันจะติดสถานะนะก็สถานะของมันก็กันไฟกระโดดสูง แล้วก็ damage นะ เออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลว่าดีอย่างยิ่งเลย โอ้แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะ คือมันจะเป็นอะไรที่อย่างยิ่งเลยนะ คือมันมีลูกเล่นด้วย คือมันสามารถพับ ไม่ใช่ ไม่ใช่พับดิ เก็บดาบได้ คือผมจะเก็บดาบให้ดูนะ เออ นี่ สถานะก็ไม่มีแล้ว แบบใดที่เราเก็บดาบนะ เออ สถานะก็ไม่มีแล้ว เนี่ย เวลาเรากวักดาบก็ไปช่องไหนก็ได้ ช่องนี้ก็ได้ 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 มันก็จะเป็นดาบแบบนี้เลยนะ เอ้ยเอ้ยอะไรก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เออ ก็ ไปอันต่อไปกันเลย ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก โอ้ย เปิดทุบไปแล้ว ก็ มาเสกคำสั่งก็ได้นะ ตามนี้เลยนะ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นั่นเอง เออ คือได้วิธียิงก็ แบบนี้เลย กดค้าง กดค้างแล้วมันจะมาเป็นแบบนี้นะ คือลูกศรมันบั๊ก โอ้ ครั้งเดียวตายเลยนะ เออ ผมนึกว่า ผมนึกว่าปืนสไนนะ เออ มันก็สไนจริงๆนั่นแหละ นี่ยิง ยิงปลาด วัวก็นิดเดียวแตกเลยนะ เออ ไม่รู้มันจะโหดไปไหน คือการพา
Happy feet. Wombo combo. That ain't Falco. That ain't Falco. Oh, oh, oh!
ตายเลยนะ เออ คือไปรีวิวกันต่อไปกันเลยนะ เออ ลืมทดสอบ damage เลย คือผมได้เตรียม spawn มาแล้วแหละ เออ นี่คือ spawn ที่มันเพิ่มมา ที่มันเพิ่มมาใน add-on นี้นะ เพื่อเราลอง เสกแล้ว อู้ มันจะเป็นแบบนี้เลย เออ เราจะกวักดาบก่อน เมื่อเรากวักดาบแล้ว มันทุบ นี่ หนึ่ง สองแล้วใช่ไหม สาม สี่ ห้า หก ตีหกทีตาย ซึ่ง ซึ่งมาดูของ ไอ้นี่กันบ้าง ปืน โอ้ย เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มันสามารถแลกของ แลกของได้ด้วยนะ มันจะไปเล่นนี่ นี่ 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 แต่สำหรับผมนะ มัน มัน มันไม่ work อ่ะ เออ นี่มันจะ มันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ เราต้อง ควักดาบออกมา เออ ลืมทดสอบไว้นี่เลย นี่มันก็ตายเหมือนกันนะ พี่เจ็บ อีก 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 มันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละนะ เออ เอา เออ ทุบช่วงที่สองแล้วอ่ะ เออ ก็ ดูกันต่อไปกันเลยก็ ทุบ ทุบ เลย เอาชุดเกาะก็ดี เออ ไม่ ไม่เอาชุดเกาะก็ได้ คือซามูไรสาม ก็ ดาบเล่มต่อไปดาบเรด เรดซามูไร แล้วก็ทำเหมือนเดิม มันก็จะได้ดาบมาแล้ว ก็สนะก็ damage เหมือนเดิม damage นะ ทุบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันก็มันก็แรงเท่ากับดาบไฟนี่นะเออ เออลืมทดสอบไปนี่เดี๋ยวทดสอบไปนี่ก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ มันผมว่านั้นดาบน่าจะแรงกว่านะเออ ก็ต่อไปก็ไปดาบนี่กันเลย เอ้า ลืมยิบ แล้วผมก็ขอใช้คำสั่งก่อนนะเออ อุตส่าห์เตรียมแล้ว ก็ พิมพ์ตามนี้เลยนะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเอง แล้วก็ให้เรา ทำแบบนี้นะเออ คือมันไม่ติดมันมันไม่ติดสถานะอะไรนะดาบเล่มนี้ มันก็เหมือนดาบปกตินั่นเลยนะหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด คือดาบเล่มนี้ก็ผมว่า ดาบสองเล่มนี้น่าจะสูสีกันนะเออ ดาบเล่มนี้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรือไม่แรงเลยมากกว่า ก็ต่อไปก็ดาบสีเหลืองกัน ก็ทำเหมือนเดิม นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะมันก็ติดสถานะ damage เหมือนเดิม ลองดู หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก หกทีตายเลยมันก็เท่ากันนะเออ คืออันต่ออันสุดท้ายแล้วก็ จูริเคน จูริเคนก็วิธีปาก็ ค้างเลยกดค้าง มันก็จะปาแล้วนะเออ ดูดิจูริเคน คือจริงๆมันจะเรียกว่าจูริเคนนะคือมัน มันไม่ใช่ Starburst นะ ถ้า Starburst ถ้าภาษาอังกฤษก็ น่าจะเป็นดาวกระจายนะเออ Starburst นี่ก็ครั้งเดียวเหมือนกันนะ เนี่ยพอกดค้างมันจะ มีของปืนมาด้วย นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะเออ ซึ่งอาวุธพวกนี้ก็ นินจาจะใช้นะเออส่วนมากถ้าซามูไรก็ ถ้านักดาบซามูไรก็ไม่เคยเห็นนะเออ จริงๆ เอ้ย มันติด เราเอามาตัดยากเหมือนกัน เอ็น พี ซี นะก็ตัวใหญ่เลยเออ มันก็ใช้ดาบนี่ หนึ่ง นี่ นี่ ก็หกครั้งนะเออ คือ คือวัวมันก็เปลี่ยนด้วยนะ คือผมไม่ ผมไม่ได้หยิบมา นี่ก็ครั้งเดียวเหมือนกัน จอดเลยแหละ เฮ้ย คือสามารถเอาชีวิตรอดได้ไหม คือ ผมว่าน่าจะได้นะ ถ้าเอาชีวิตรอดจริงๆอ่ะ คือผมไม่รู้วิธีคราฟมันด้วยแหละเออ ไม่รู้มันคราฟยังไงนะ ก็ บอกในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เออ ไม่ ดาวกระจาย ปาไปเม็ดเลย ปืนก็ด้วย อืม ยิงกราดแล้วตอนนี้ ยิงใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ ตายบ้างหรือเปล่า ตายบ้างหรือเปล่า ไม่เลยนะ โอ้โหกระสุนหยดมาแบบนี้ อู้ตายเลย ยิงลงจากไอ้ปลา เอาไหมไอ้โลไอ้ปลาโลมาไอ้หนู คือ คือไม่ ไม่แนะนำให้ทำนะ เออ คือ โทรศัพท์เริ่มกระตุกแล้วไง นะครับสำหรับการรีวิว Add on ซามูไร นะ เออ ถ้าใครที่ชอบก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ซึ่งถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ไม่สิ คือผมจะ บอกเลยนะ คือ เมื่อผมเปิดเทอมแล้วนะ คือผมจะ เปลี่ยนวันถ่ายคลิปนะ จากทุกวัน กลายเป็นช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์นะ เออ คือ ผมจะต้อง รีบลงคลิปอะเออ คือผมรีวิว add-on ก็จะหมดแล้ว เออ คือยัง add-on เดียวก็คือ Sword Art Online เวอร์ชันสองนะ เออ คือผม ทำแน่นอน เออ คือพอผมรีวิวอันนี้ก็ หยุดทำคลิปเลยเพราะโรงเรียนเปิดนะ เออ ซึ่งผมจะต้องรีบทำให้หมดนะ คือช่วงนั้น ผมไม่รู้รีวิว add-on อะไรนะ เออ ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้ว เออ ซึ่งผมจะต้องรีบทำให้เร็วที่สุดนะ เออ ถ้าไม่มีอะไร ถ้า อุ๊บ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย ไซโยนาระ แล้วเจอกันทุกคน